สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้มาอีกแล้วครับ เอฟ ซี มาอีกแล้วเนาะติดตามตัวเลขกับนาหน่ยครับนาหน่ยสระบุรีครับไปไสบ่รอดครับงวดที่ผ่านมาหาแปดถือว่ามีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี มาเมื่อนี้มาอีกแล้วครับเป็นผีเด็กน้อยเด้อครับ เอฟ ซี ผีเด็กน้อย มาให้เลขครับนาหน่ยนี่เพิ่นทำบุญครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลครับให้ผีเด็กน้อยกระโดดขึ้นรถครับซื้อน้ำแดงซื้อกับข้าวเนาะครับเนาะแล้วก็ของเล่นครับพวกเป็นรถพวกหยังล่ะครับของเด็กน้อยเล่นครับเอาไปให้ผีเด็กน้อยสี่ตัวนะครับ เอฟ ซี ตกตอนแรกมากครับมาขึ้นทับร่างนาหน่ยครับ เอฟ ซี ดึงขาบอกเลขจะจะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสิเป็นตัวไหนครับนาหน่ยอยู่พี่ละครับ เอฟ ซี ไปถามกันครับจ้าจะครับให้รวยว่าสันเอาลอตเตอรี่มาให้อีกครับผีเด็กน้อยนี่เนาะสิเป็นตัวไหนครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับน้าหน่ยครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้าหนุ่ย
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีครับ
น้าหน่ยสระบุรีตามต่อเนาะครับงวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี แปดห้าห้าแปดในทะเบียนรถก็ถือว่ามีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี เป็นยังไงก่อนครับน้าหน่ย
ครับ ก็
อุ้ยเหียนคักเนาะ
ได้บ้าง ครับผม ก็ได้บ้างนิดหน่อยครับผม
ครับ
ได้บ้างนิดหน่อย พอได้ไปซื้อขนม
ครับ
ซื้อขนมให้เด็กกินนะครับ
ครับผีเด็กน้อยนั่นน่ะเนาะ
ครับ ผีเด็กน้อย
ครับ
พอได้ไปทำบุญทำทานครับซื้อน้ำขวด
ครับ
ขนงขนมอะไรไปให้กิน
อืม
ครับ ก็ไปอีกครับ ก็ไปเนี่ยพอหวยออกปุ๊บ พอถูกหวยแล้วก็ ก็ไปอีก ไปที่เก่านะครับที่เห็นผีเด็กน้อยอะนะครับ
ครับ ที่ว่าจะขับรถวนเวียนไปไปที่เดิมอะเนาะ
ครับผมก็ไป
ครับผม
ก็ไปหาที่นั่นเลย ก็ไปซื้อขนม ก็ไปเรียกอะครับ
ครับ
ครับ
ไปเรียกมา เรียกเด็กน้อย ผีเด็กน้อย ก็ซื้อขนมไป ซื้อน้ำขวดไป
ครับ
ก็ไปทำ ทำทานให้ที่นู่นแหละครับ
ครับ
ไปทำทานให้ที่นู่น
ซื้อน้ำคงน้ำขวดน้ำดงน้ำแดงเนาะน้าหน่ย
ครับ ครับ
ครับ
คือให้ไปทำ ทำ ทำทานที่นู่น
เอาไปวางไว้เลยบ่
แล้วก็ไปวางไว้ครับ ไปวางไว้ที่แกอยู่นั่นแหละครับ
โอ้
ที่ฝันเห็นที่เจอตรงนั้นน่ะนะ
ใช่ๆ
ครับ
ไป ก็ไปซื้อไปวางไว้
อืม ครับอันนี้อันนี้นี่งวดงวดเก่า งวดวันที่สิบหก
อันนี้ ครับ งวด
นี่แหละครับทะเบียนรถทะเบียนรถเผื่อ
งวดที่ออก
เอฟ ซี เข้ามาดูใหม่นะครับอันนี้เป็นทะเบียนรถของน้องชายนะหนุ่ยที่ขับรถไปหาหน่อไม้หาปูหาปลาล่ะครับมาขายเนาะเด็กน้อยขอกระโดดขึ้นรถแล้วก็มาบอกว่าตบทะเบียนนี่แหละเลขมันอยู่ในนี้แหละครับมันก็แปดห้าห้าแปดก็ตัดเล่นก็ถือว่ามีโชคครับแต่มันสามตัวมันก็ถูกมาแล้วครับนี่แปดห้าสองเนาะน้าหนุ่ย
ครับ
ครับผมแต่งวดนี้ ทำบุญมาแล้ว
ครับ ทำบุญมาแล้วครับ
ครับโอ๊ยเป็นบุญเป็นกุศลกับหนุ่มสระบุรี
ครับ
ใจดีครับผม
อะฮะ ถึงจะถูกไม่มากก็ไปทำบุญให้แกนะครับ
ครับดีแล้วดีแล้วครับน้าหน่ย
ถูกไม่มากก็
อืมทำตามสัญญาเนาะ
เอาไว้ <chuckles> เนี่ย เดี๋ยวใกล้ ๆ งวดออกเนี่ย จะใส่ให้เต็ม ๆ เลยครับ
แต่ใส่ให้เต็มๆเลยเปล่าครับ
ใส่ให้เต็ม ใส่ให้เต็มเลย
ทำไมถึงว่าใส่ให้เต็มล่ะครับใส่ให้เต็มแบบไหนครับ
ครับ ก็ มันน่าจะมาอีกครับ น่าจะมาอีก น่าจะมาอีกนะ
อืม ครับ
บอก โอ๊ย บอกแม่นอีหลี เพิ่ง เพิ่งครั้งแรกก็บอกแม่นแม่นจัง
ครับ ครับ
แต่งวดนี้จะใส่ให้นู่นน่ะไม่ต่ำกว่า ร้อย นั่นแหละ <chuckles> ไม่ต่ำกว่าร้อย
ครับ อืม
ใส่ ใส่ไปเลย
ใส่เลย
นะครับ ใส่ไปเลย
ครับ
อือ นั่นแหละครับ
อ้าวอะไรอีก
เพราะ ก็พอได้
ใส่ตัวไหนล่ะ
ฮะ
เด็กมายังไงมาหายังไง
ก็ ก็กระโดดขึ้นรถมาครับ แต่ทีนี้ ไอ้พอไปทำบุญให้เสร็จ ไปทำบุญเสร็จแล้วเราก็กลับ
ครับ
ตกตอนกลางคืนมาฝันเลยครับ
อืม ครับ
ฝันเลยฝันว่า
ครับ
ผมก็นอนอยู่บ้านเลยครับ มาดึงขาดึงแขน คนหนึ่งก็มา มา มานั่งทับอกเนี่ยนะครับ
มานั่งทับอกเลย
ครับ นั่งทับอก คนหนึ่งก็ดึงขาดึงแขน บอก " โอ๊ย
อืม
อร่อย ๆ ๆ กินขนม กินขนมอร่อย"
กินขนมอร่อยมากเลย
ครับผม กินแต่ขนมอร่อย
ครับ
กิน ข คนหนึ่งก็ดึงขาดึงแขน ดึงแข้งบอก "โอ้ น้าหนุ่ย น้าหนุ่ย บอกอร่อยมากเลยขนม
รู้จักชื่อน้าหน่อยอีกโอ
" ครับ ก็ ก็เรีย้กน้าหนุ่ยน้าหนุ่ยแต่ว่าก็รู้
ครับๆๆ
รู้ไปหมดนั่นแหละ
ครับผม
รู้ไปหมด ดึงขาดึงแขน
อืม
เราก็ อ้าว ๆ ๆ
ก็จำได้อยู่ในความฝันนั่นน่ะ
เราก็ จำได้ ๆจำ
ครับผม
สามสี่ คน มันมา
ครับ
สามสี่ คนน่ะครับ
อืม
สามสี่ คน
สามคนหรือสี่คน
สี่ คนครับ
สี่คนอืมครับ
ครับ สามสี่ คนก็มา มาหาที่บ้าน
ครับ
ดึงขาดึงแขน เราก็ อ้าว ดึงขาดึงแขนก็ พอเล่นเสร็จแล้วก็นั่งคุยกันทีนี้
ครับ
นั่งคุยกันบอก ไป ๆ มา ๆ ก็บอก "เดี๋ยวจะบอกให้ เลขให้น้าหนุ่ยอีก" อืม บอกเดี๋ยวบอกให้เลขให้อีก
ครับ ครับ
บอกเลข สาม ตัว
สามตัวเลย
ครับ จะบอกมา สี่ คน จะบอกคนเดียว
บอกคนเดียว
บอกคนเดียว
ครับ
บอก สาม ตัว
ครับ
ครับ บอก สาม ตัวก็เลข สองเก้าสี่ ครับผม
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่
ครับ
บอก ก็ตัดหางเล่นเอาครับ ตัดหาง
ตัดตัดเล่นเนาะ
เก้าสี่ สี่เก้า อะไรพวกนี้ก็ตัดเล่นเอา สองตัวก็ตัดเล่นเอา
อืม สองตัวตัดเล่นเอา
ครับ
ครับผมนี่ทะเบียนรถก็ตรงนี้เนาะ
ครับเนี่ย
นี่ ตรงนี้เป็นทะเบียนรถ
ทะเบียน เป็นทะเบียนรถเก่าครับ
ไปเอาน้ำแดงไปกระโดดขึ้นรถตามมาหรือเปล่าครับ
ก็เอาน้ำแดงไปให้ครับ ม มาตามฝันครับมาตามฝันครับ
ผมมาตามฝันแต่แต่ไม่แต่แต่ไม่ได้ขึ้นรถเนาะ
ไม่ได้ขึ้นรถ ตอนคืนเขาแว็บมากันเอง
อ้าวเอฟ ซี
มาหากันเอง
อืม ครับถ้าจะเอาสามแปดก็ก็ลองดู
มา อืม
หรือว่าห้าสองเลขมักน้าหน่ย
อืม
เนาะแต่ห้าแปดแปดห้ามันออกแล้วครับก็เอาตามที่
ครับ
น้าหน่อยน้าหนุ่ยพูดนะครับ เอฟ ซี สองเก้าสี่ ให้ไปตัดเล่น
อืม
ครับ
สองเก้าสี่เก้าสี่สี่เก้า
อืม ครับผม แล้วก็ความเคลื่อนไหวผีผู้เฒ่าเดินออกจากโพนเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ช่วงนี้ก็ยัง ยังเงียบอยู่ครับ
ช่วงนี้ยังยังเงียบอยู่เนาะ
แต่เมื่อคืนก็ฝันแต่ไม่แน่อาจจะมาอีกครับ
ครับอันนี้เป็น
ไม่แน่ก็อาจจะมาอีก
ครับ คลิปแรกที่ปล่อยออกไปนะครับ เอฟ ซี เผื่อมาดูทีหลังครับ
อืม อืม ผีพูดผี
เผื่อมาดูทีหลังตรงนี้เป็นผีเจ้าที่ผีนา
ครับผีเจ้าที่ ใช่
ครับแถวบริเวณบ้านน้าหนุ่ยแหละครับ บ้านน้าหนุ่ยก็ติดทุ่งนาครับ เอฟ ซี มันมีโพนใหญ่อยู่ตรงนั้นเนาะ
อืม
นาญาติพี่น้องน้าหนุ่ยนี่แหละครับ
ครับ
เดินออกจากโพนมาบอกเจ็ดสามสองใช่ไหมครับน้าหนุ่ย
ใช่ครับ
สามสองนี่ตรงกับทะเบียนรถเลย
ครับ <chuckles>
ครับ แล้วก็ห้าสองนี่เลขมักน้าหนุ่ย
ครับ เลขมัก เลขมัก
ครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกตัดเล่นเจ็ดสองสองเจ็ดเพราะว่ามาแรงในช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งนี้เจ็ดสองสองเจ็ดนี่นะตามที่ไปหามาก็ก็ให้เยอะครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวก็คอยดูว่าใกล้ๆหวยออกนี่ใครมาเข้าฝันอีกนะ <chuckles> คอยดูอีกครับ
อืม ครับ ตรงนี้เป็นคลิปนี้วันที่หนึ่งตุลาคมครับล่าสุดเนาะน้าหน่วย
ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นผีเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ
ผีเด็กน้อยครับผีเด็กน้อยสี่คน
ครับผีน้อย เนี่ย ครับ มาบอกให้เลข
ครับอ่ะ
แต่นี้ถ้าเกิดถูกงวดนี้จะซื้อไปให้เยอะเลย
ซื้อไปให้เยอะเลยบอกครับน้าหน่วย
ซื้อ ซื้อไปให้เยอะๆเลย
โอ้คักคักคัก
<chuckles> ทั้งข้าวทั้งอาหารอะไรพวกนี้
ครับ
จะเอาไปเซ่นไหว้ให้เยอะเลย
อ่ะ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานก็จะร่วมทำบุญด้วยเนาะ
ครับ
ครับผมขอให้มีโชคใหญ่เอาไปสิถามหยังบ่าวแต้มพารวยทองมีสามดาวจ่าป้อ
บ่มีหยังค่ะ
บ่มีหยังเนาะ
บ่มีหยังครับ
ค่ะ
บ่บ่มีหยังกะเอาซ้ำนี่เนาะครับน้าหน่วย
ครับ
ฝันจังไดอีกบ่
อ่า เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวจะบอกอีกทีครับผม
บอกอีกที
ครับ
อุ้ยขอบคุณน้าหน่วยครับที่ให้ตัวเลขดีๆสวยๆงามๆ
ขอบคุณค่ะ
เอฟซีเนาะ
ขอบคุณค่ะน้าหน่อยขอบ
ครับผม
เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งจะขึ้นตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้าหน่วย
ครับให้ร่ำ
ครับผม
ขอบคุณครับน้าหนุ่ยขอบคุณครับ
ให้รวยนะครับให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวยครับผม
ครับนี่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 ขอบคุณน้าหน่วยมากๆครับไม่ต้องถือครับเอาน้าหน่วยเดินออกมาทางนี้ก่อนให้ เอฟ ซี เอาสมุดปากกามาจดไว้เลยอันนี้ผีผู้เฒ่าเดินออกจากโพนนะครับ เอฟ ซี ห้าสองเลขมักครับแล้วก็มาล่าสุดผีเด็กน้อยนี่แม่นครับ เอฟ ซี กระโดดขึ้นรถน้าหน่วยครับแล้วก็มาบอกเลขแล้วก็ถูกครับแล้วก็มาตามต่องวดนี้สองเก้าสี่ตัดเล่นครับกับน้าหนุ่ยสระบุรีครับมื้อนี้ครับบ่าวแอมโลทงมีของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ท่าปากสามเทื่อท่าคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ